อันนี้นะครับเป็น cross section นะครับ อย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย cross section เนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมาย cross section เนี่ยจริงๆมันหมายถึงโอกาสนะครับ ในการเกิดปฏิกิริยา คือมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ถึงหน่วยมันจะเป็นแบบหน่วยมันหน่วยมันจะเป็น area นะครับ แต่มันหมายถึงโอกาสในการเกิดปฏิกิริยา ตัวนี้เนี่ยเราจะสังเกตตรงนี้นะครับว่า เห็นไหมครับ ตรงกราฟเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยอ่า x y นะครับ แกน x เนี่ยก็คือ energy นะครับ ส่วนแกน y เนี่ยก็คือ barn นะครับคือคือ cross section เนี่ยเราจะพบว่าในช่วงของ thermal range นะครับ thermal energy range เนี่ยในการเกิด fission นะครับ อย่าลืมเป็นการเกิด fission ของ ยู สองสามห้า นะครับ ถ้าเกิดเป็น ยู สองสามแปด ยู สองสามสาม อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันก็จะมีจะมีตารางนี้ของมันเองนะครับ ซึ่งจะหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับ ยู สองสามห้า เนี่ย ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักในการเกิดปฏิกิริยา fission เนี่ย เราก็พบว่า thermal ในในช่วงของ thermal energy range นะครับ ก็จะพบว่าอยู่ประมาณเนี่ยหนึ่งประมาณศูนย์จุดกว่า อี วี นะครับ ไปถึงประมาณ เค อี วี ครับ ตรงเนี้ยอ่ะจะพบว่าเนี่ย cross section ของมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ในขณะที่เราเทียบกับตัว fast range แล้วเนี่ย หรือว่าเป็นช่วงที่พลังงานช่วงที่เกิด prompt neutron นะครับ ที่หลังจากนิวตรอนพลังงานสูงที่เกิดขึ้นหลังจากการเกิดปฏิกิริยาฟิชชันทันทีเนี่ย เราพบว่าโอกาสเนี่ยที่มันจะพวกนิวตรอนพวกนี้เนี่ยพลังงานสูงเหล่านี้เนี่ยจะไปเกิดฟิชชันกับ ยู สองสามห้า เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่ามันแทบจะมองไม่เห็นกัน มันเล็กมากอะไรเงี้ย ในขณะอันนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าสเปกตรัมของมันเนี่ย thermal energy range เนี่ยมันอยู่ที่ สิบกำลังห้าใช่ไหมครับ สิบกำลังห้าเนี่ยก็คือนี่ครับหนึ่งแสนเซลล์หนึ่งแสนแต่ไอ้ที่แต่ว่า fast range เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับหนึ่งกับหนึ่งแสนเห็นไหมครับ ต่างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือแทบจะไม่เกิดขึ้น อันนี้โอเค ตัว epithermal energy เนี่ยเออไม่ค่อยเกิดนะครับ เพราะว่าจริงๆ thermal energy range เนี่ยก็ไม่ค่อยเกิดเยอะละถึงแม้ว่าตัว barn มันจะสูงก็ตามทีครับ อันนี้ก็อันนี้เรารู้อยู่แล้วครับ ก็คือว่าตัวเป็นเป็นภาพเป็นกราฟิกนะครับ ซึ่งแสดงการเกิดปฏิกิริยาฟิชชันนะครับของ ยู สองสามห้า นะครับ เราจะพบว่าตัวนี้เนี่ยมันก็คือมันมี thermal neutron นะครับ ซึ่ง thermal neutron เนี่ยมันจะมี energy range เนี่ยอยู่น้อยกว่า หนึ่ง อี วี นะครับ ใน thermal range เนี่ย หนึ่ง อี วี นะครับ เข้ามาชน ยู สองสามห้า ปุ๊บเนี่ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพลังงานมันต่ำ เนี่ยเห็นไหมครับ พลังงานต่ำเนี่ยประมาณหนึ่ง อี วี ประมาณประมาณน้อยกว่าหนึ่ง อี วี เนี่ยพลังงานเนี่ยเราจะพบว่าตัว barn นะครับเนี่ยก็อยู่ประมาณเลยประมาณสิบกำลังห้าเลย ซึ่งถือว่าใหญ่มากนะครับทำให้โอกาสที่ thermal range เนี่ย thermal neutron เนี่ยโอกาสที่จะเกิด fission กับ U สองสามห้า เนี่ยเป็นไปได้สูงมากพอเกิด fission แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คืออันดับแรกเนี่ย U สองสามห้า เนี่ยมันจะ absorb thermal neutron เข้าไปก่อน แต่การ absorb thermal neutron เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เกิด imbalance นะครับ เกิด instability เนี่ยภายในนิวเคลียสของ U สองสามห้า สุดท้ายมันก็จะ split ออกมานะครับเป็น fission product ซึ่งโดยโดยทั่วไปนะครับก็คือไอ้สองสองสองฟากสองสองข้างนี้ครับสองข้างนี้เนี่ยจะมีมวลจะมี mass เนี่ยค่อนข้างใกล้กัน ถึงแม้จะจะไม่เป๊ะครับ แต่ก็คือค่อนข้างใกล้กันนะครับ แล้วก็จะให้ fast neutron ออกมาเนี่ยซึ่ง fast neutron เนี่ยก็จะมีพลังงานเนี่ยมากกว่าหนึ่งเมกะอิเล็กตรอนโวลต์โดยที่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ของนี้แล้วเนี่ยจะมีพลังงานอยู่ที่เนี่ยครับจากไอ้กราฟเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพลังงานของมันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ตามไอ้กราฟไอ้ baseline เนี่ยครับ อ่ะนี่ครับสิ่งอันนี้คือสิ่งที่เราดู so far นะครับอ่ะคราวนี้ต่อไปเนี่ยก็คือ เรารู้แล้วครับว่าสังเกตใช่ไหมครับ เรารู้แล้วว่าไอ้ thermal neutron เนี่ย เรารู้ว่า fish ไอ้ตัว reactor ของเราเนี่ย เอ็น พี พี ของเราเนี่ย มันจะไม่สามารถเดินเครื่องได้ ถ้าจะไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาฟิชชันได้ ถ้าปราศจาก thermal neutron แต่เอ๊ะ แต่สิ่งที่เราได้จากการเกิดปฏิกิริยาฟิชชันเนี่ย มันคืออะไรครับ มันคือ fast neutron ใช่ไหมครับ ซึ่ง fast neutron เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะว่าตัว cross section เนี่ยของมันเนี่ยใหญ่เล็กมาก เล็กมาก เพราะ energy มันสูงใช่ไหมครับ อ่ะกลับไปดูที่นี่อีกทีครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย key หลักของเรานะครับ ที่เราต้องที่เราต้องต้องทำให้ได้เนี่ยก็คือการที่เราต้องการจะเปลี่ยนจาก fast neutron ตัวนี้ครับ fast neutron ตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็น thermal neutron ใช่ไหมครับ แล้วทำได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ เราสามารถทำได้เนี่ยโดยผ่านผ่าน process ที่เรียกว่า moderation นะครับ แล้วตัวที่เราสสารที่เราใช้เนี่ยก็เรียกว่า moderator นะครับ ซึ่งปกติก็คือน้ำนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยมันก็คือ เอช ทู โอ ใช่ไหมครับ ก็คือมีมี mass เนี่ยประมาณ สิบแปดนะฮะก็นิวตรอนหนึ่งนะครับ ซึ่งทุกครั้งเนี่ย ทุกครั้งที่นิวตรอนชนเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ mass เท่ากันใช่ไหมครับ โอกาสในการเกิด elastic เนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเวลาที่ชนเนี่ย มันก็จะสูญเสียพลังงานส่วนหนึ่งไปครับ สูญเสียพลังงานส่วนหนึ่งไป ให้กับตัวน้ำนะครับ ให้กับไอ้ตัว moderator เนี้ย ซึ่งการไอ้พลังงานที่สูญเสียไปเนี่ย มันจะอยู่รูปของอะไรครับทราบไหม พลังงานนี้คืออยู่รูปของ vibration นะครับ ซึ่ง vibration ตัวนี้เนี่ยจริงๆก็คือคือก็คือ heat นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าไอ้ตัวนิวตรอนเนี่ยซึ่งตอนแรกเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมาก คือประมาณ สิบโทษนะครับ สิบกำลังลบสี่ร้อยเจ็ดเมตร per sec เนี่ยใช่ไหมครับ เพื่อที่จะไปหาแล้วมีพลังงานเนี่ยประมาณอ่า say ว่า ศูนย์จุดเจ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ต้องการที่จะไปอยู่ในช่วงประมาณเนี่ยหนึ่ง อี วี เนี่ยใช่ไหมครับ มันต้องสูญเสียพลังงานทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพลังงานจลน์เนี่ยที่เราบอกว่าเออหนึ่งสอง M V กำลังสองใช่ไหมครับ อันเนี้ยพวกนี้เนี่ยหายไปหมดเลย ให้กลายเป็นพลังงานความร้อนแทนนะครับ แล้วก็เอาความเราก็เอาพลังงานความร้อนเนี่ย ซึ่งความร้อนนี้จะอยู่ที่ไหน ความร้อนนี้จะอยู่กับตัว moderator ใช่ไหมครับ เนี่ย moderator ซึ่ง moderator ตัวนี้เนี่ยก็คือก็คือ water นั่นเองใช่ไหมครับฉะนั้นก็หมายความว่า water เนี่ยจะมีอุณหภูมิเนี่ยสูงขึ้น สูงขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็มีการถ่ายพลังงานความร้อนออกไป เพื่อไปผลิตกระแสไฟฟ้า อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งอันนี้คือนี่คือนี่คือ key ของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้อง สนใจเรื่องของ moderator ครับ ว่าหนึ่งก็คือว่าทุกอย่างมันเกี่ยวพันกันหมดนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำเวลาเราคำนวณทางนิวเคลียร์เนี่ยครับทาง neutronic เนี่ยเราจะเราจะคำนวณลักษณะของหนึ่งรอบหนึ่ง cycle หนึ่ง cycle นี่ก็คือการที่เกิดปฏิกิริยาฟิชชันเนี่ยคือคือหนึ่งฟิชชันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็แล้วก็ฟิชชันหนึ่งครั้งเนี่ยได้นิวตรอนออกมา แล้วนิวตรอนตัวนั้นเนี่ยไปเกิดฟิชชันอีกครั้งที่สองครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยครั้งที่ n นะครับ คราวนี้เนี่ยปัญหาก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ว่าไอ้ตัวนิวตรอนตัวนี้นะครับ นิวตรอนเนี่ยในแต่ละครั้งนะครับ เราต้องการให้มันเกิดอะไรครับเวลาที่เราเรา operate เราต้องการให้เกิด steady state ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าปริมาณนะครับจำนวนเนี่ยของนิวตรอนเนี่ยซึ่งสามารถซึ่งสามารถเกิดปฏิกิริยาได้นะครับฟิชชันเนี่ยนิวตรอนที่เกิดปฏิกิริยาได้เนี่ยจะต้องมีปริมาณเป็นไงครับ คงที่ ใช่ไหมครับ ตลอดทุกทุกช่วงนะครับ แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวอีกอีกประมาณสองสามสไลด์ครับจะเห็นว่าแต่ว่านิวตรอนมันไม่คงที่ครับ เพราะว่านิวตรอนเนี่ยมันมีการสร้างใหม่ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีการถูก absorb ไปนะครับ ด้วยใน structure อะไรอย่างเงี้ย เช่นตัวเหล็กกลายเป็นโคบอลต์หกสิบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรืออาจจะมีการ diffuse หรือการ leak ออกจากระบบใช่ไหมครับ คือหายออกจากตัว reactor ไปเลยนะครับ หรือว่ามันก็อาจจะถูก moderate แต่ว่าไอ้การ moderate เนี่ย ตรงนี้สังเกตนะครับว่าที่ผมบอกว่า n เนี่ย n ตัวนี้เนี่ยมันเป็น n เรียกว่า n fission นะครับ คือหมายความว่าเป็นจำนวนของนิวตรอนเนี่ยซึ่งพร้อมที่จะเกิดปฏิกิริยาฟิชชันไม่ใช่นิวตรอนอะไรก็ได้นะครับ เป็นนิวตรอนซึ่งพร้อมที่เกิดปฏิกิริยาฟิชชันซึ่งตัวซึ่งนิวตรอนตัวนี้เนี่ยจะต้องมีพลังงานถูก moderate แล้วนะครับ อย่างเพียงพอจะทำให้พลังงานของมันเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ thermal range ก็ประมาณหนึ่ง อี วี อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าเกิดในกรณีนะครับผมยกตัวอย่างว่า ถ้าเกิดสมมติว่าในหนึ่งรอบเนี่ย อ่ะครับในหนึ่งในหนึ่ง cycle นะครับ ในหนึ่ง cycle เนี่ย มันต้องการ n เนี่ย n ผมใช้ n fission แล้วนะครับก็หมายความว่าพร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมกินอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่จะเกิดปฏิกิริยาหนึ่งร้อยตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราควบคุมควบคุมปัจจัยเนี่ยหรือว่า condition เนี่ยของตัว reactor เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับไอ้ตัว n fission เนี่ยตัวนี้เนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณ แปดสิบ ตัวใช่ไหมครับ แต่แต่จำนวน n ทั้งหมดนะครับนิวตรอนทั้งหมดในระบบเนี่ยอาจจะมีแบบ สามสี่ร้อย ก็ได้ สมมตินะครับ แต่ว่าแต่ว่าไอ้ตัว n fission เนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ไม่ถึงร้อยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะรักษาสภาวะ steady state ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะในในการดีไซน์นะครับ ในการดีไซน์ตัว reactor เนี่ยเราจะต้องเอาทุกอย่างเข้ามาคิดนะครับ ทุกอย่าง put it all together ครับ ก็คือในเรื่องของเอ๊ะใช้อะไรเป็น moderator นะครับ decay chain เป็นยังไง ซึ่ง decay chain decay chain เนี่ยที่มันจะเกิดพร้อมเอ่อที่จะเกิด delay neutron ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่ามันจะต้องมีสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ enrichment เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย